แล้วนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ มาแล
ไป้ก่อนเลยรอแม่
วปุ๊
ไม่ได้รอไปเลย
อ๋อไปเลยอ่ะ
ให้นับปุ๊ไปส่ง
นะคะ
ซื้อน้ำมันมาพ่อ
น้องน้ำมนต์ ไปโรงเรียนแล้วปุ๊มาแล้ว ปุ๊ไป2 วัน
ไป2 วันอ้วน5 โล
ไป2 วันดูคลิปอยู่ โอ้เคลียร์บ้านกันใหญ่เลยแม่ลูก เคลียร์บ้านกันครูสมบัติ สมบัติเยอะ
ซื้อน้ำมัน
เออ
ย่าชิไปด้วยเหรอ
อืม
น้ำมันจะไปไหนบาท น้ำมันเหลือ ที่อันนี้ทำงานมาเลย เพราะว่าซื้อมาแล้วเรา อ้าว
มีเงินมีเงิน 100เดียวเงิน1,000เดียว
เอาเงินไทย
เป็นอะไร อันใส่รถไถน้ำมันหยัง
น้ำมันอันรถไถน้ำมันอันนี้ละ
น้ำมันรถไถ
น้ำมัน
บอกเขาว่าน้ำมันรถไถแล้วเขาเอาให้
บอกเข้าไปในปั๊มน้ำมันหรอบอก
เออ
เออย่าเติมอันนี้น้ำมันไอ้นี้ด้วย 100 ย่า
เอา 300
น้ำมัน100น้ำมันตัดหญ้าเอาก่อนไปเลย ฝากปุ๊ไปเลย
กะลอนมาแล้วแม่
เอาใส่แกลลอน
คนละน้ำมันเหรอ
เอาใส่กะลอนมา
น้ำมัน 95
อ๋อคนละอย่าง
น้ำมันรถไถ300น้ำมัน
พ่อซื้อมาแล้วกิโลหนึ่งเมื่อคืนนี้
น้ำมันไอ้
ลืมแล้วนะ
น้ำมันตัดหญ้า91วะพี่แอน
อันนี้95เด้อ
95
95
อ๋อไม่ต้องเติมสองทีใช่ไหม
ไม่ต้องเครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้ใช้95อย่างเดียว
95 95กับน้ำมันรถไถ
เออแต่ว่าอันผลไม้เดี๋ยวตอนแรกย่ายังซื้อมา
อ๋อ
มาแต่ผลแล้วยังซื้อมาตื้ม
อันนี้ 3อันนี้100
เออ
เป็น400น้ำมันหล่นเดี๋ยวมีไหม
400 คุณป้าถ้าดูถ้าไม่ได้ก็เติมเลย500เออผู้ดีเบิร์ดที่เติมเบิร์ดเติมเลย
อืม นักเรียนก็จะเดินทางไปก่อนเนาะไม่ได้รอ นะไม่ได้รอเนาะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะ
ของน้ำมนต์กับน้องมิวยังไม่ปิดเนาะ ของน้องฟางนี่ปิดแล้วนะคะ เพราะว่าโทรไปถามครูแล้ว ครูบอกว่าเด็กนักเรียนปิดเทอม
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าค่ะมาแล้วบ่าวมืด
เมื่อเช้าลูกหัวน้ำมนต์
ข้าวต้องออกเดินทาง
ตั้งใจสอบนะลูก
<laughs> ป้าเติมพลัง
แม่เขาจะผิดหรือเปล่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้
เติมพลังก่อนออก
ป้าเติมพลัง
ก็เลยว่าชอบบ่
ไก่ไก่
พรุ่งนี้แม่
ป้ากินข้าวกับอะไร FC ไม่ต้องถามนะ กินกับ
ปลาทู
ปลาทูอยู่
ปลา
มาแม่
ทะเล
ทูทะเล
ก็อิ่มแล้ววะ
เอามาส่องเอาส่องใกล้ๆก็ได้เนี่ยปลาทูเนี่ยทุกวันพูดเรื่องปลาทูอยู่
อ๋อ <laughs> ปลาทู
ลุงไม่อยู่ได้กินตัวปลาทูเพราะลุงอยู่ได้กินหัวปลาทูไง
เออเอา
ฮะ
ไม่พอเนี่ยข่อยว่าแม่นบ่
อ้าวก็กินคนละโต
มันก็มากินละมืด ฉันกินมาเบิดดอกมาเลยแม่มาห้องทอง
เมื่อวานนี่สองตัวกินทั้งหน้ามือเด้อ
มาแม่ห้องทองแม่
เมื่อวานนี่สองตัวกินทั้งหน้าป้าน่ะกินตัวเดียวแล้วก็มีเบิร์ด
กินไข่
อืม
ไข่เจียว
เออนั่นแหละกินแม่
อืม
มาแม่ห้องทองเด้อ
กินห้องท้อง
ลงทองกันไปหมดแล้ว
รองท้องแล้ว
อันนี้แล้วก็ดิ่งถึงนครพนมเลย
ป้าไทยบ้านก็รองท้องย่าชี้รองยัง
ลองแล้ว
รองแล้ว มืดก็รองแล้ว ป้ารองแล้วเหลือแต่น้องแอน
ไอ้ตา
แอนเขาไม่ได้ไป
แอนแล้วมันมามันไม่ได้ไป
ไปแค่นี้
อ๋อ อ๋อจ้ะจ้ะ
แอมไม่ไปมันกลับพรุ่งนี้
จ้ะโอ้แจ๋ว
เราจะไปส่งมันมาดิ ไปส่งเอาเด้อลูกกูได้น่ะ
นะ ไม่หน่อยมากไม่หน่อยมาก
เขามีจักรยาน
ไปกับ
นี่
ไฟฟ้า
ป้ามันบอกนะ
ไม่หน่อยมากแล้วก็ขับรถตู้คือเก่า
<chuckles>
เออก็ไปแล้วมันขึ้นไปสะกอน
เออ
มันนัดแน่เรียบร้อยแล้ว
แท่น
เออ
ที่สิได้ลากรถอีกผัวกลับมากันมามื้อนี้
เออ <chuckles>
มื่ออื่นน่ะมันป้าไปสะโกนมันก็ไปพร้อม
อืม
ว่าจะบ่ได้ให้ไปน้ำได้ลูกผู้ใดก็ลูกผู้นั้นแหละ
โอ้บ่ไปบ่ไปดอกกันนะแต่แยนมันไป
ทางเข้าต่อ
ไปส่งอะไรได้ลูกผู้ใด
เดี๋ยวเขาก็พาขึ้นรถทัวร์
ก็ติดออก
เดี๋ยวก็พาขึ้นรถทัวร์นะมืดอ่ะ
อย่าทำให้น้อยใจนะวัยนี้นะจะพาขึ้นรถทัวร์กลับ
สกล
ขึ้นรถทัวร์กลับบ่
นะเนี่ย
สกลมันม่วง
สกลบ้านม่วง
อืม
ขึ้นที่ไหนขึ้นที่ไหน
ขึ้นที่วานอน
ประหยัด
นี่ขึ้นจะ
นี่
ประหยัดเท่าไหร่
ประดงนี่
แต่20 บาท
20
ผลไม้
จะประ
บาท
เตรียมพร้อมยังล่ะ
ดงมี
มาตอนแรกเข้ามาแล้วแวะซื้อ
กลับมาแล้วแวะซื้อ
แล้วก็มา
อ๋อ แวะซื้อทางนู้นเลย
เมื่อวานนี้ซื้อโกยชาวบ้านแล้ว
อันลำเก้า
อืม
มะพร้าวก็ได้แล้ว
คน
จ้า
กล้วยหอมหมดเลย
นะ
กล้วยหอมหมดเลย
เอากล้วยหอมบ่
อืม
ถ้ากล้วยหอมก็แวะซื้อก็ได้
เขาพานสวนเหรอวะ
หาอยู่บ้าน
บ้านแต่เขาพานนะขี่รถพานนะฮะ
คอนสายเนี่ยก็มีอยู่บ้านคอนสายเนี่ยก็มี
เออกล้วยหอมงามจนเนาะสวนนั้นนะ
อืม
กายบ้านบางเยี่ยมไปนะ
จักอยู่แหละ
อ้าวแม่เราบอกกายบ้านบางเยี่ยมไปว่าสวนกล้วยนั่นนะตัวใด
บ่ เลยมานอนไปพุ่น
บ่ สวนกล้วยเขาละงามแต่เฮากายมานะ
บ้านคอนสายยังวะ
เนี่ยสวนกล้วยตรงเนี้ยที่เขาปลูกงามเนาะ
ไอ้สวนเจ
บ้านยาที่บ้าน
เออเนี่ยสวยมากเลยตรงเนี้ยเขาปลูกต้นกล้วยอ่ะสวยมาก
ใน
บ้านหยังกันมีหูจักที่พ่อบอก
บ้านสรศรีนั่นหอยเต็มหนึ่งบ่เห็นบ่ที่บ้านม่วงอ่ะ บ้านมินิดน่ะ
อ๋อ กล้วยอันนั้น
เรือโทรไปถามแม่10 ล้อหนึ่งมันจอดอยู่หั่นน่ะ
กล้วยน้ำว้า
สร้างว่าสิบหล่อหนึ่งผลึกจะทาง
มันไม่ได้ห้าวนานบักอันนั้น
ให้บอกให้เวอร์ไปติ๊กเนาะ
<chuckles>
เอาเรือโทรถามแม่
กล้วยหอมกับกล้วยหอมกับเมื่อวานนี้ก็ตื้องามเขามาขายให้นะ
เต็มหนึ่งมาว่างขี่รถผ่านไปน่ะ ไปโทรปลุกเอาไปแอดมินจ้ะน่ะเก่าหน้าไม่ได้ออกอยู่นั่นน่ะ
<laughs> เดี๋ยวมันก็ลงมา
ออกแล้ว7 โมงพอลงมายังมันยังบ่ออกจากน้ำอยู่ มันไงมันหลับ
โทรศัพท์ต้องเล่นในห้องน้ำเนี่ยจะมีสมาธิ
ไงมันหลับ
เออ
ยาที่กระปูคนเจอคนหนึ่งละ
เอาแล้วเอาแล้ว <chuckles>
ขี่รถเป็นคนสุดท้ายมาตามหาคนแก่แล้วมาข่อยเจ้านี่
เออกันลืม กันลืมข้าว ว่าลุงเจียอยู่น้ำเท่าใช่ไหม
อืม
เรื่องพูดสรุปอ่ะ
เมนูปลาทูก่อนเดินทาง
ไม่เปรี้ยว
โอ้ยป้าน้อยก็ได้หุ่นแบบนี้เนาะ
ไปอัน
ซื้อไข่มาด้วยนะ
หืม
วันนี้
อืม
ซื้อไข่พร้อมบ่
หัวนี้กิน
หัวปลาอร่อยนะหัวปลาเหมือนก่อนนะ
เอาแล้วหัวปลาหมดเกลี้ยงเลย
อืมแซ่บได้มันมันได้หัวปลา
โอ
นั้ว
โน่นนะบักมือก็กินหัวปลาคือกัน กันลืมเบิ่ง
เฉพาะหัว
บักมืดกินหัวปลา
มาถึงปุ๊บมัน
อิสระ
มาถึงปุ๊บมันหักหัวปลาเลย
เฉพาะหัวปลาทู
หัว
เออ
เออ
ปลาทูหัวปลาอะไรก็แซ่บหมด
หัวปลา ถูก
หัวปลารด
ยกไว้หัวปลาหลด
ลุงบอ
หัว
แล้ว
กว่าเอาหัวปลาหลดมาให้ย่าชี้หน่อยนะวันนี้กินอะไรเมนูอะไรไม่รู้ที่มันมีปลาหลดอ่ะ
ปลารดอะไรจงไปแล้ว
เออ หัวปลาทุกหัวนะอร่อยหมด
เดี๋ยวก็จงปลาไอ้
ปลายัง
ปลาตะทงมาให้เรา
ปลากระ ปลาที่โทงบ่
ปลา เทียบทงปลาเทียบทง
หัวใหญ่อยู่บ่หัวน้อย
หัวแหลมๆไหม
อร่อยสุดคือหัวปลานิล
แต่ก็ซื้อมาที่ละ
เมื่อไรเรา
อืม
แล้วก็ซื้อมาตัวมันเอาไว้ข่อย
อืมเออ
โอ้โห
กลับมาก่อนเนาะ
เดี๋ยว มื้ออื่นเป็นยางบรรพะ <laughs> ไม่ได้หรอกวันนี้นะแตนก็ค่อยไม่จูดมื้อนี้นะ
แต่
เออ
การที่หาปลานะที่จะหาปลาได้นะจะได้ปลา
เขา
พระ
มากคือ
ตีฟังอยู่แล้วหรอบอก
วันพระ
วันพระกับวันโกน
เกือบไปแล้วหรอบอก มืด
จริง
อืม
ที่เขาหากันได้
เขาตีให้ฟังได้ เนี่ยเขาวานถามมันเนี่ยเพื่อนฝนจะตกวานอะไรกับฝนตกห้ามมันบอก
เออเครื่องหนึ่ง
เขาบอก
เครื่องครึ่ง
วันนี้วันพระใหญ่เนาะ
ทำตรงที่ถ้ามืดตอนไหนตีแล้วล่ะเตรียมแปลงหวานเลยนะ เขาทั้งผีบอก
เออเห็นทางนี้เลย
ทางนี้นะ
มันทำไปเสร็จไปครึ่งนึงแล้วว่ะเขาตีแบบครัวเหมือนทางยาว
ทั้งสองฝั่งเหรอใครอยากทำนะ
อ่ะเขากินแน่
ไม่ปั่นเลยปั่นใส่
เออ
มัวแต่ถ่ายอยากนั่งงมากิน
เอากินข้ามกินลายนะ ฮันเดให้เขากินแน่ทั้งหลังนั่นขอกินนักที่ไปแน่
เออข้างหลังนั่น เอาที่ไป
ตรงไหนตีเสร็จแล้วก็หวานนะเพราะว่าเหมือนฝนจะตก
อ่า ดู
เออทิมไปนั่นๆล่ะเขาขอ
ไม่รู้มันจะเป็น
ดู
กิน
พยัคฆ์ฝนหรือพยัคฆ์หนาวเมื่อเช้านี้หมอกเต็มเลย
บักลงเด้อบักลงเด้อลงเข่าครัวเด้อ
เหรอ
ป้าไม่ได้ดู
บักลง
มันไม่ใช่พักหลง
หมอกเมื่อเช้าเนี้ย
หืม
หมอกเต็มเลยแล้วก็
บอกลงเขาโกงเหรอ
โอ้ย
ฝนจะหมด
กันเฮ้
ปลายฝนต้นหนาว
ต้องรีบหวาน
อืม หมอกมาสวยมากเลยเมื่อเช้า
นั่นมาแล้วมาแล้ว ระดับด็อกเตอร์ปริญญาโท
เหรอ
เดี๋ยวเราจะวางแผนของการทำแปลง
ที
ก็คือสามทางถูกไหม
ไม่ชอบ
สามทาง
สี่ไปในไลน์อ่านไลน์กลุ่มยังเนี่ย
สี
ยัง
่ นี่
ป้าเห็นแล้วว่า
บอกอ่านไลน์กลุ่ม
ไม่ตอนแรกป้าวางไว้ไปสาม
อย่างนี้
ไม่แต่ว่าถ้า
ไง
เออ
คิดไปคิดมาถ้าถนนมันเยอะแปลมันก็จะแบบไม่กว้างไงถ่ายรูปมันจะไม่สวย
ถ้าอย่างนั้นเปลี่ยนเป็นสี่
สี่
สี่แยก ผ่ากลาง
อันนี้หนึ่ง สอง สาม
สมุดมาจากแม่สนิทเลยนี่นะเราก็เก็บมา
มาสามทางแล้วนะ
สี่
อืม
สี่ซอยใช่ไหมตกลง
ไม่ เนี่ยไปอย่างนี้เอาแล้วเนี่ย
เสือ
ว่า เห็นหรือเปล่าว่าอะไรนะสี่
อันนี้ความยาว
อืม
มันจะจาก
อันนี้ ถนนทำถนนไปก่อน
เอาถนนไปก่อน
อันนี้ถนน
ถนนใช่ไหม
วางแผนแล้ว
แล้วผ่าไปอย่างนี้
เออ
คืออ่ะ
ผ่าไปอย่างนี้เลย ปั๊บ แล้วก็
เอาตรงกลางสองฝั่งก่อน
ผ่าครึ่งเลย ระหว่างครึ่งเลยแล้วก็ไปอย่างนี้เลย
ผ่าครึ่งก่อนแล้วก็
กากบาท
แบบนี้เลยแค่นี้
ผ่าครึ่งอีก เอาแค่นี้
ใช่ที่เหลือเป็นทุ่งกว้างๆไปเลยว่า
อ๋อ ก็เป็นทุ่งสี่มุม
ถ้าทำหลายอันนะปั๊บมันจะเป็นล็อกๆสั้นๆไป
อ๋อโอเค
ก็หวานเลยคราวนี้ทำง่ายๆเลยไม่ยาก
ง่ายเลยง่ายเลย
ง่าย
อืม
แต่ว่า1.50 เมตรนะใช่ไหมเธอบอกจะได้กว้างหน่อย
ใช่เมตร 50
อืม
เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะไม่งอกมันก็จะเดินเข้าไปได้ตรงนี้
ก่อนเดินทางนะคะป้ากับหัวมืด
ก็บอกไปก่อนหลายเพื่อน
สวย
โอ้ เตรียมหวานแล้วนะฝนจะตกแล้ว ก็ชีบอกว่า วางเสร็จไม่ต้องตีดินกบก็ได้มันขึ้นอยู่ดี
เออ
ตอนเนี้ย
โอ้ยบ่งองได้มึงเนี่ยหาลูกเหลืออยู่ซ้ำนั่นน่ะ
เออ
บ่พองาน
กันถามว่าอันบ้านมืดนี่บ่มืดบ้าบ่
เออ
เออ
เอ้าก็กูบ้านล่ะฮัลโหลจ้ะ
เออ
มึงหาโล
งอกเต็มเลย
ย่าลูซี่
หาโลเนี่ยที่บ่ถึงงานวันเบิด
อะกูว่าฮู้จักแล้วเขาว่า
เออ กำลังขึ้นเต็มเลย
ไม่หรอกสวขี้เกียจไปเกี่ยวหญ้าไกลไง
บ้านล่ะฮัลโหลมืดบ่
โอ้จัดให้เลยสุดยอดเลย
เอามันลกตรงหน้าหน้าคอกนี่แหละ
เจ้าอ่านมึงกระดาษอยู่ข้างในถุงมันน่ะนะ
อันมีได้แต่ยังว่าบ่เป็นนั่นกูดูมันกินหมดพี่น้องเอ้ย
เออ
ได้ไม่ต้องซื้อใหม่เนี่ย ว่าเลย ล็อกละ5 โลนะ
ครับ
หากิโลมาชั่งเอาแต่กิโลไก่แอนมีอยู่
นี่ นี่ยานี่ยาชีวาอ่านมึงเหนียวเหนียวนี่นี่นี่
ยาโรซี่เหรอ
เอาหยา
ยังไม่จบ
โอ้ย
ยังไม่จบยังไม่จบอีก
ยังไม่จบ
หยานะเขาไปเบิ่งวิธีเขาวานเลยเต็มแล้วเหลือพร้อม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ทุกท่านมากค่ะ
เขาบอกว่า4 กิโล หวาน